การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพ
เอกองค์จอมทัพไทย
มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองที่ดี
ผู้ทรงพระปรีชาชา
มีระเบียบวินัย
ญ
พระบรมราโชบายด้านการศึกษา
เป็นมิ่งขวัญเหล่าทหาร
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10
ถ้าเปี่ยมล้นด้วยพระบารมี ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวัฒนานคร ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวัฒนานคร ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 ถนนสุวรรณสอน ตำบลวัฒนานคร อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสระแก้ว บริหารงานโดย นายนาราธิป กมลลิมสกุล ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกร.ระดับอำเภอวัฒนานคร ปัจจุบันมีข้าราชการครู 2 คน พนักงานราชการ 14 คน ลูกจ้างชั่วคราว 2 คน ในภาคเรียนปัจจุบัน มีนักศึกษาระดับประถมศึกษา 26 คน มัธยมศึกษาตอนต้น 520 คน มัธยมศึกษาตอนปลาย 779 คน รวมทั้งสิ้น 1,325 คน มีศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลจำนวน 11 แห่ง ครูผู้รับผิดชอบโครงการ นางวิรวรรณ หานมน ครูกศน.ตำบล สกร.ระดับอำเภอวัฒนานคร ได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร เป็นปีที่ 2 ตามแนวทาง 5 มาตรการจนบังเกิดผลตามมาตรการดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน 1.1 สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีการประชุมชี้แจงคณะครู เพื่อรับทราบนโยบายการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการแบ่งเป็น ประถม ม.ต้น และม.ปลาย ในการขับเคลื่อนกลยุทธ์ทั้ง 4 ด้านของห้องเรียนสีขาว แบ่งการดำเนินงานเป็น 4 ฝ่าย รวมทั้งสิ้น 11 ห้องเรียน 1.2 สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลให้กับห้องเรียนสีขาวดีเด่น ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 7 ห้องเรียน ครั้งที่ 1 เดือนพฤษภาคม 2567 จำนวน 1 ห้องเรียน ครั้งที่ 2 เดือนมิถุนายน 2567 จำนวน 2 ห้องเรียน ครั้งที่ 3 เดือนกรกฎาคม 2567 จำนวน 1 ห้องเรียน ครั้งที่ 4 เดือนสิงหาคม 2567 จำนวน 2 ห้องเรียน ครั้งที่ 5 เดือนกันยายน 2567 จำนวน 1 ห้องเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 4 ห้องเรียน ครั้งที่ 1 เดือนตุลาคม 2567 จำนวน 2 ห้องเรียน ครั้งที่ 2 เดือนพฤศจิกายน 2567 จำนวน 1 ห้องเรียน ครั้งที่ 3 เดือนธันวาคม 2567 จำนวน 1 ห้องเรียน 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ มาตรการที่ 1 การกำหนดนโยบาย สถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สถานศึกษามีการกำหนดนโยบายของสถานศึกษาติดประกาศบริเวณหน้าสถานศึกษา และศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง 11 แห่ง มาตรการที่ 2 บริหารจัดการเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สถานศึกษามีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานในโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่อง มาตรการที่ 3 การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สถานศึกษาจัดประชุมวางแผนการจัดสภาพแวดล้อมกับคณะครู และประสานความร่วมมือจากฝ่ายอาคารสถานที่ ไม่ให้สถานศึกษามีมุมอับต่อผู้รับบริการ ไปมั่วสุม และมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง 11 แห่ง มีการจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกอาคาร ให้โล่งและร่มรื่น มีการติดเครื่องหมายห้ามสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ให้เห็นเด่นชัดในบริเวณอาคาร มาตรการที่ 4 การสอดแทรกเรื่องบุหรี่และแอลกอฮอล์ในการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร สถานศึกษามีการวิเคราะห์เนื้อหาสาระรายวิชา และมีการวางแผนกำหนดกิจกรรมเพื่อสอดแทรกเรื่องโทษของพิษภัย และผลกระทบของบุหรี่ในรายวิชาและกิจกรรมต่างๆ มาตรการที่ 5 การมีส่วนร่วมของนักศึกษาในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่และปลอดแอลกอฮอล์ การรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ในวันงดสูบบุหรี่โลก วันต่อต้านยาเสพติด งดเหล้าเข้าพรรษา การแข่งขันกีฬาสีต่อต้านยาเสพติด มาตรการที่ 6 การดูแลช่วยเหลือนักศึกษาไม่ให้สูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ มีกระบวนการป้องกันคัดกรองและติดตามนักศึกษากลุ่มเสี่ยง เพื่อป้องกันการริเริ่มสูบบุหรี่ของนักศึกษา มีการช่วยเหลือให้คำปรึกษาเพื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการสูบบุหรี่ของนักศึกษา มาตรการที่ 7 การมีกิจกรรมส่วนร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติดแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจารการพนันและการทะเลาะวิวาท สถานศึกษาให้นักศึกษานำความรู้และความสามารถนำไปใช้ในกิจกรรมต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูประเพณีไทยพร้อมใจต่อต้านยาเสพติดประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 2. โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาท เพื่อพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 3. โครงการธรรมะสู่ใจสร้างสายใยสู่วัดเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา 4. โครงการอบรมลูกเสือเนตรนารีนักศึกษาสกรระดับอำเภอวัฒนานคร ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 5. โครงการส่งเสริมกิจกรรม To be Number One กีฬาต้านยาเสพติดนักศึกษาสกรระดับอำเภอวัฒนานคร 6. โครงการสถานศึกษาปลอดภัยสกรระดับอำเภอวัฒนานคร 7. โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม นำพาชีวิตสู่จิตอาสา 8. โครงการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยขับขี่มีวินัยใส่หมวกกันน็อกล็อกอุบัติเหตุประจำปีการศึกษา 2567 2. มาตรการด้านการค้นหา 2.1 สถานศึกษามีข้อมูลนักศึกษารายบุคคล สถานศึกษาได้ดำเนินการตามระบบการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยการรู้จักนักศึกษาเป็นรายบุคคล ด้วยการให้ครูกศน.ตำบลทั้ง 11 แห่ง ออกเยี่ยมบ้านนักศึกษาภาคเรียนละ 1 ครั้งอย่างน้อย75%โดยการจัดทำข้อมูลนักศึกษารายบุคคลในระบบ ITW ให้ถูกต้องเป็นปัจจุบัน 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า สถานศึกษาได้ดำเนินการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด โดยดำเนินการคัดกรองสำรวจสภาพการใช้ยาเสพติด ภาคเรียนละ 1 ครั้ง โดยได้รับความอนุเคราะห์และความร่วมมือของเจ้าหน้าที่จากศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอวัฒนานคร สถานีตำรวจภูธรวัฒนานคร โรงพยาบาลวัฒนานคร สำนักงานสาธารณสุขอำเภอวัฒนานคร และกำนันตำบลวัฒนานคร ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยคัดกรองและสุ่มตรวจปัสสาวะ ผลการตรวจพบว่าไม่มีนักศึกษาที่มีสารเสพติดอันตรายในร่างกาย 2.3 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในสถานศึกษาให้หน่วยงานต้นสังกัด จากการดำเนินการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดของสถานศึกษา ภาคเรียนละ 1 ครั้ง ผลการตรวจพบว่านักศึกษามีความเสี่ยงและความเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ภาคเรียนที่ 1/2567 ไม่พบสารเสพติด กลุ่มเป้าหมายจำนวน 120 คน และภาคเรียนที่ 2/2567 ไม่พบสารเสพติด กลุ่มเป้าหมายจำนวน 120 คน และได้รายงานให้สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดสระแก้ว และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระแก้วทราบในทุกภาคเรียน 3. มาตรการด้านการรักษา 3.1 สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น สถานศึกษาได้กำหนดนโยบายในการป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบำบัดรักษา แก้ปัญหายาเสพติด บุหรี่ และแอลกอฮอล์ กำหนดขั้นตอนและการดำเนินงานบำบัดรักษา มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ 3.2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา สถานศึกษามีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ มีการกำหนดขั้นตอนและการดำเนินงาน เพื่อเป็นศูนย์กลางดูแลแก้ไขปัญหาความประพฤตินักศึกษา มีบันทึกการรับเรื่องปัญหายาเสพติด การให้คำปรึกษาและมีการรายงานผลดำเนินการให้ผู้อำนวยการสถานศึกษาทราบ 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง 4.1 สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท และศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล 11 แห่ง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานเกี่ยวกับกิจกรรมสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดที่ชัดเจน และมีการรายงานผลดำเนินงานแก่ผู้อำนวยการสถานศึกษารับทราบอยู่เสมอ 4.2 สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม To Be Number One เพื่อดำเนินการในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา มีการรับสมัครสมาชิกเพิ่มทุกภาคเรียน โดยในปัจจุบันมีสมาชิก 770 คน มีการเผยแพร่กิจกรรมชมรม To Be Number One โดยการจัดทำจดหมายข่าว เพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมชมรม และการเผยแพร่กิจกรรมผ่านสื่อออนไลน์ ทางสื่อออนไลน์ Facebook 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ 5.1 สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์มาตรการต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการเอาชนะยาเสพติด โดยได้บรรจุโครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดอบายมุขไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา มีการกำหนดมาตรการการลงโทษ มีการสร้างขวัญกำลังใจ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข คณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ 5.2 สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษาจัดตั้งห้องปฏิบัติงานสถานศึกษาสีขาว แต่งตั้งคณะทำงาน มีขั้นตอนการดำเนินงาน มีการบันทึกการใช้ห้องกิจกรรมสถานศึกษาสีขาว 5.3 สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย 5.4 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU สถานศึกษามีความร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันดำเนินงาน แบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย 1. อำเภอวัฒนานคร วันสถาปนาจังหวัดสระแก้ว ประจำปีงบประมาณ 2567 2. โรงพยาบาลวัฒนานคร เป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องนโยบายและสถานการณ์โรคไข้เลือดออก ในประเทศไทย และสถานการณ์ไข้เลือดออกในพื้นที่อำเภอวัฒนานคร 3. สถานีตำรวจภูธรวัฒนานคร เป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องกฎหมายจราจร 5.5 สถานศึกษามีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน สถานศึกษามีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตามและประเมินผลและการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2567 กำกับ ติดตาม ประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงานโครงการทุกขั้นตอน ทั้งก่อนดำเนินการ ระหว่างดำเนินการ และเมื่อสิ้นสุดโครงการ มีปฏิทินการกำกับติดตามที่ชัดเจน มีบันทึกการกำกับติดตามและประเมินผล รายงานการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข Best Practice ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวัฒนานคร เห็นความสำคัญของนักศึกษาซึ่งจะเป็นอนาคตของชาติต่อไป จึงได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างต่อเนื่อง จนเกิดผลสำเร็จที่ดี สถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้เรียน และภาคีเครือข่ายได้รับรางวัลเป็นที่ประจักษ์ โดยมีนวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ผ่านการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวซึ่งจะช่วยให้นักศึกษาเป็นผู้เรียนที่มีความรู้คู่คุณธรรม โดยมีเป้าหมายการดำเนินงานดังนี้ 1. การสร้างการรับรู้และการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดในสถานศึกษา 2. การสร้างพื้นที่ปลอดภัยในสถานศึกษา 3. การสร้างความเข้มแข็งในสถานศึกษา 4. การอำนวยการ จากการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขด้วยหลัก 4P มีการดำเนินงานดังนี้ P ที่ 1 Prevention ป้องกัน โดยมีการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาวจำนวน 11 ห้องเรียน โดยมีนักศึกษาแกนนำ 4 ฝ่าย P ที่ 2 Protection ปกป้อง การสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้ในสถานศึกษา เพื่อปกป้องนักศึกษาจากปัจจัยเสี่ยงที่จะอาจนำไปสู่ในการใช้ยาเสพติด และอบายมุขสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น เป็นกันเอง ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้ร่มรื่น P ที่ 3 Participation มีส่วนร่วม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU โดยมีเครือข่ายร่วมจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU จำนวน 14 เครือข่าย เพื่อร่วมกันประกาศเจตนารมณ์แก้ไขสถานการณ์แพร่ระบาดของยาเสพติด P ที่ 4 Problem Solving การแก้ไขปัญหาสถานการณ์ กำหนดทางเลือกในการแก้ไขปัญหา ระดมความคิดเพื่อหาทางเลือกในการแก้ไขปัญหาที่หลากหลาย โดยพิจารณาถึงความเป็นไปได้และผลกระทบของแต่ละทางเลือก การจัดกิจกรรมป้องกัน การให้ความรู้ ให้คำปรึกษา หรือการประสานงานเกี่ยวกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผลการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา 2567 มีผลการดำเนินการดังนี้ 1. นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 872 คน คิดเป็นร้อยละ 65.81 2. การคัดกรองส่งตรวจสารเสพติดในปัสสาวะไม่พบสารเสพติดในตัวนักศึกษา 3. สถานศึกษามีภาคีเครือข่ายจำนวน 14 เครือข่าย 4. สถานศึกษามีมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขอย่างเป็นระบบ 5. ชุมชนมีความเชื่อมั่นและการยอมรับในการดำเนินงาน จากการดำเนินงานส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลผลงานดีเด่นต่างๆ ดังนี้ รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปีการศึกษา 2563 รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2565 รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น 5 ปีซ้อน รางวัลองค์กรนักศึกษาดีเยี่ยมประจำปี พ.ศ. 2563 รางวัลสกร.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียมระดับดีเยี่ยมประจำปี พ.ศ. 2567 รางวัลสกร.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียมระดับดีมาก ประจำปี พ.ศ. 2567 จากการมุ่งมั่นในการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชรในปี 2517 นี้ คณะครูและนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวัฒนานคร ให้คำมั่นสัญญาว่าเราจะทำดีเพื่อรากฐานความคิด สั่งสอนศิษย์ด้วยความรักความเมตตา เพื่อให้นักศึกษาเป็นเยาวชนที่ดีและสังคมสืบไป ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในระดับเพชรเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาประเมินกัลยาณมิตร ให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพต่อไป ขอบคุณค่ะ